สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกๆคนของช่องราตรี ชาแนล ตอนนี้พามาเบิงบุญมีน้อยค่ะ บุญมีน้อย เจ้าตาบอด ตาหน่องมองบ่เห็นค่ะเพื่อนๆ เวลาปล่อย ปล่อยก็ต้องแนมตลอดเด้บ่แนมบ่ได้นางสิหนี ต้องแนมเด้อพี่น้องเนี่ย ตอนนี้นางกำลังทำอะไรเนี่ย เล่นใหญ่เลยบัดนี้ ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ หืมทำอะไร ให้เบิงต้นมะเขือพี่น้อง ต้นมะเขือ ต้นมะฮุง อันนี้เป็นมะฮุงเตี้ยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นมะฮุงเตี้ยค่ะ อยากฮู้บ่พี่น้องว่าเป็นหยังใบมันคืองามแท้ ต้นไม้ใบมะเขือ ใบมะฮุง อยากฮู้บ่จ้าว่าเป็นหยังใบคืองามแท้เบิ่งแน่ล่ะ แค่เอากิ่งมาเสียบ เอาไข่เด้อจ้าเด้อ ให้เอาไข่ เอาไข่ดิบมาตอกใส่เหงามันเด้อจ้าเด้อ ใบมันก็สิงามแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ บ่ ต้นดอกไม้จังซี่ก็งาม เอาไข่ค่ะ ไข่ดิบๆเฮาแล้วมาตอ่า มาตอกลงเหงา ตอกเคาะลงเหงามันนี่จ้ะ ตอกเคาะลงเหงามันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็สิออกดอกออกผล ใบ อันนี้เน้นใบเด้อค่ะเด้อ สิเน้นไปทางใบไข่ เอาไข่ดิบมาตอกลงเหงาจ้ะ สิทำให้ใบสวย บุญมี ปล่อยให้เพิ่นย่าง ให้เพิ่นอิสระจักคราว เดี๋ยวจักหน่อยก็เอาเข้าบ้านเพิ่นแล้ว ข้างบนก็นกจ้ะพี่น้อง ต้นตะกบ ต้นตะกบมีนกนำ นกมากมาก เพราะว่ามันมี อ่า ผลไม้ ต้นตะกบเป็นหน่วยเป็นหมากดก เต็มนกก็สนุกกินสนุกขึ้น บ่จักหั่ง เต็มไปเบิดค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลหมากรากไม้ ต้นตะกบ ตอนเช้าก็เต็มละค่ะนี่ ทั้งพื้นนี่เต็มค่ะ กวดคูเซ้าคูเซ้า กวดทุกเช้าเลย บรรยากาศมื้อนี้ค่ะ พี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสแดดแอมแซมจ้ะ มีแดดค่ะมื้อนี้ บรรยากาศท้องฟ้าแดดแดด แดดค่ะมื้อนี้ โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามาเนาะค่ะเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปขอบคุณและกะสวัสดีจ้า